เอาครับพี่น้องครับสำหรับตอนนี้ครับผมนี่เนาะ สามโมงเช้าเก้านาฬิกาครับพี่น้องครับสำหรับวันนี้เรามาสำรวจแปลงอีกแปลงหนึ่งนะครับผมของแฮปปี้การเกษตรนะครับผมสำหรับข้าวแปลงนี้นะครับผมมีอายุนะครับบ่ฮอดเดือนครับพี่น้องครับนี่แล้วก็ดำเพียงกีบเดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็สู้กับอากาศหนาวนะครับแล้วก็ลมแห้งแบบนี้ตลอดเลยทีเดียวนะครับแต่ว่า สามารถที่จะแตกกอได้ดีนะครับแล้วก็ไวต่อแสงไวต่อน้ำและก็ไวต่อปุ๋ยนะครับผมตอบสนองปุ๋ยอย่างดีมากเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับข้าวสายพันธุ์นี้มีชื่อว่า AGT สามศูนย์สาม ครับผม ครับสวัสดีครับพี่น้องป้องปายครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรมาแล้วครับผมจากทุกช่องทางนะครับแล้วก็ทุกแพลตฟอร์มนะครับที่มีชื่อว่าแฮปปี้การเกษตรแชนแนลครับพี่น้องครับเรายังคงยืนยันยืนหยัดนะครับ และก็ยืนหนึ่งครับเรื่องของการทำนานะครับผม เอาครับพี่น้องครับยังที่ผมได้เกริ่นนำกับพี่น้องป้องปายนะครับไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับวันอาทิตย์ครับวันหยุดสุดสัปดาห์ครับพี่น้องครับเนี่ยเนาะกับบรรยากาศโอ้ยบ่ต้องเว้าถึงครับผมลงมาในไฮ่นานะครับ น้ำนี่ปุ้ยเย็นอัศจรล่อหันครับพี่น้องครับนี่เนาะแล้วก็ยังบ่พอ ทั้งหนาวทั้งเย็นแล้วก็มีลมด้วยครับพี่น้องครับนี่เห็นบ่วือวือยังสิพ่อแม่พี่น้องป้องไป ได้เห็นกันอยู่นะครับสำหรับต้นเขาเนาะ สำหรับตอนนี้ครับเราอยู่กันที่โคกหนองนาทามมะค่ามหาสารคามนะครับ เป็นแปลงทดลองแปลงสาธิตของการปลูกเขา หลายๆสายพันธุ์อยู่หม่องนี้เนาะ แต่ว่ามื้อนี้ หนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับสิได้มาเว้าจานะครับ กับข้าวอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่กำลังมาแรงที่สุด และก็ผู้คนกำลังกล่าวขวัญถึงมากที่สุดนะครับผม ซึ่งเป็นข้าวสายพันธุ์จากต่างประเทศเนาะ เบิงเบิงครับพี่น้องครับนี่เบิงล่มอัศจรล่อหันนะครับขนาดไหนเนาะ สำหรับมื้อนี้นะครับทีมงานแฮปปี้เฮามาลกหญ้านะครับ อยู่ในไฮนานะครับเบิงครับตอนนี้ โต้ลมหนาวครับพี่น้องครับนี่ เย็นทั้งข้างล่างนะครับน้ำน้ำก็เย็นเนาะ แล้วก็ลมก็เย็นครับพี่น้องครับนี่บ่ต้องบอกถึงเลยนะครับว่าบรรยากาศสิเป็นจังไดลมวือๆอยู่นี่เนาะ และก็ที่ผ่านมาก็เป็นแบบนี้ตลอดนะครับประมาณสองเดือนที่ผ่านมา สำหรับการเฮ็ดนาอยู่หม่องนี้ครับโคกหนองนาทามมะค่ามหาสารคามนะครับ เขาสายพันธุ์อื่นๆของพี่น้องป้องปายนะครับผม ทั้งจอยทั้งเหี่ยวนะครับ บ่เจริญเติบโตเท่าที่ควรนะครับเนื่องจากว่าเจออากาศหนาวมาตลอดและนอกจากนั้นนะครับยังเจอลมแรงแบบนี้ครับพี่น้องครับแต่ผลปรากฏว่า ข้าวสายพันธุ์นี้ครับ AGT สามศูนย์สามบวันเลยนะครับผมสำหรับอากาศที่หนาวแล้วก็ลมที่แรงนะครับข้าวสายพันธุ์อื่นหว่านปุ๋ยแล้วมิดอิงติ่งครับเออ เขาบ่กินปุ๋ยเนาะ ข้าวไม่กินปุ๋ยแต่ข้าวสายพันธุ์นี้ครับ เอ จี ที สามศูนย์สาม หว่านหยังลงไปก็กินเนาะเอารายละเอียดต่างๆเป็นอย่างไรไปเบิ่งกันชัดๆครับผม เอาครับพี่น้องครับเนี่ยมาเบิ่งกันเบื้องต้นนะครับให้พี่น้องป้องปายนะครับได้เบิ่งกันเนาะ สำหรับ เอ จี ที สามศูนย์สาม นะครับอยู่ในพื้นที่ประมาณหนึ่งงานครับอย่างที่ผมได้ว่าจากกับพี่กับน้องแล้วนะครับ ดำเพียงหนึ่งต้นเท่านั้นนะครับท่ามกลางบรรยากาศแบบนี้ครับ อากาศหนาวอากาศเย็นแล้วก็ลมแรงแบบนี้ตลอดนะครับช่วงเวลาเนาะ ประมาณเกือบหนึ่งเดือนที่ผ่านมาผลปรากฏว่าการตอบรับ ดีอย่างมากเลยนะครับสำหรับข้าวสายพันธุ์นี้ เป็นข้าวสายพันธุ์หนึ่งนะครับของ ต่างประเทศนะครับที่หนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรและก็ทีมงานแฮปปี้การเกษตรไม้มันปั้นมือครับพี่น้องครับนี่เนาะ ว่าสิเป็นข้าวอีกหนึ่งสายพันธุ์ ที่สามารถที่ตอบโจทย์ให้กับพี่กับน้องนะครับข้าวจากต่างประเทศ แต่สามารถนำเอามาทำเอามาเพาะปลูกอยู่ที่นาทาม ผลปรากฏว่าได้ผลอย่างมากเลยทีเดียวนะครับผมนี่เนาะ เอารายละเอียดต่างๆเป็นยังไงนะครับลงไปให้หน้ากันเลยครับผม เอานี่ครับพี่น้องครับนี่เฮาลงมาเบิ่งกันใกล้ๆนะครับผมซึ่งดูลักษณะของต้น ลักษณะของกอนะครับแล้วก็ลักษณะของใบนะครับสำหรับ เอ จี ที สามศูนย์สาม อย่างที่ผมได้บอกใจให้พี่น้องได้รับฟังกันแล้วนะครับว่า เราดำเพียงแค่กีบเดียวเท่านั้นนะครับอืม พอกล้าอยู่ในนานผัก แล้วก็มาดำนะครับผม กอละหนึ่งกีบผลปรากฏว่าแตกกอดีอย่างมากนะครับเห็นบ่ หนึ่งกอนี่ ว่ามันได้สิบต้นยี่สิบต้นนะครับผมพี่น้องครับเห็นบ่ เออขนาดสถานการณ์นะครับอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยๆแบบนี้นะครับ แต่ก็สามารถที่จะแตกกอได้ดีครับพี่น้องครับเห็นบ่ เป็นตะสอนให้เนาะ นี่ครับผม เอาเบาใจพี่น้องปองไปได้รับฟังกันนะครับสำหรับข้าวสายพันธุ์นี้ หลายๆท่านอาจจะยังบ่เคยหูจักเนาะ แต่ว่าหลายท่านที่ได้ติดตาม แฮปปี้การเกษตรแชนแนลนี่ ก็ได้เบิ่ง หลายคลิปพอสมควรนะครับหลังจากที่ หนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรและก็แฮปปี้การเกษตรแชนแนล มีแปลงนะครับอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดผลปรากฏว่าได้รับการตอบรับจากพี่น้องป้องปาย อย่างมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับ เอ จี ที สามศูนย์สาม ขนาดสามโมงเช้าเก้านาฬิกายังเห็นเขียวขนาดนี้ครับพี่น้องครับนี่เนาะ ลักษณะประจำพันธุ์นะครับ เป็นข้าวที่ไม่ไวต่อแสงครับผมนั่นก็คือข้าวหน้าปังครับพี่น้องครับเห็นบ่ เออ ดำย่ำได้ ให้นับมือย่ำนั่นครับ อายุการเก็บเกี่ยว เก้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อย วันครับพี่น้องครับนี่ ความสูงนี่ก็ประมาณ หนึ่งร้อยเซน ประมาณหนึ่งเมตร แต่ว่าถ้าอากาศแบบนี้ก็คงสิบ่ฮอดหนึ่งเมตรครับพี่น้องครับนี่เนาะบรรยากาศบ่ให้ แต่ลักษณะประจำพันธุ์ของเขาก็คือ ต้นเตี้ย ลำต้นแข็งแรงแล้วก็แตกกอได้ดีนะครับ นี่ แตกกอได้ดี ที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือรวงใหญ่ รวงยาวนะครับแล้วก็ มีเมล็ดนะครับในแต่ละรวงนั้นนะครับถึง ห้าร้อยถึงหกร้อยเมล็ดเลยทีเดียวนะครับถ้าเฮ็ดสมบูรณ์สมบูรณ์นะครับพี่น้องครับนี่เนาะ แล้วก็ผมก็เชื่อมั่นว่า สำหรับโยโคกหนองนาท่ามมะค่ามหาสารคามของเฮา นะครับก็คงสิ สามารถที่ได้ผลผลิตสูงนะครับผมเนื่องจากว่า อากาศที่หนาวแบบนี้แล้วก็ลมแบบนี้ก็คงสิบ่โดนครับพี่น้องครับ เอออีกมือสองมือ ก็สิฮ้อนแล้วพะนะบัดนี้ เพราะถ้าฮ้อนนังสิคักครับนังสิงามคักเนาะนี่ครับผม เอาจังไดฝากพี่ฝากน้องนะครับในการติดตามกันแล้วกันนะครับผม ก็เลยให้พี่น้องป้องปายนะครับมามาเบิงองค์ร่วมทั้งเบิดเลยครับผมนี่เนาะ ซึ่งผมปลูกอยู่ที่นี่ประมาณหนึ่งงานนะครับผมอยู่แปลงอยู่หม่องนี้เนาะ ทีมงานแฮปปี้เฮากำลังทำการ เอ่อลกหญ้าอยู่ครับผมนี่ลกหญ้าออกจากแปลงเนาะ เอาจังไดฝากพี่น้องป้องปายนะครับในการติดตามกันแล้วกันนะครับผมส่วนทางด้านขวามือ เนี่ยครับทั้งนี้กขหนึ่งศูนย์เจ็ดครับผมพี่น้องครับนี่ หว่านปุ๋ยเรียบร้อยแล้วปุ๋ยหมากปุ๋ยห่วงเนาะ แล้วก็ฉีดฮอร์โมนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่ามกลางอากาศที่หนาวมาตลอดต่อเนื่องนะครับแล้วก็ลมแรงแบบนี้นะครับผมเอาจังไดฝากพี่ฝากน้องนะครับสำหรับ ท้ายสุดนะครับในวันนี้ท่านใดอยากสิได้สายพันธุ์เขาใดก็แล้วแต่ อยู่ที่นี่แฮปปี้การเกษตรนะครับมีข้าว หลากหลายสายพันธุ์ครับข้าวเหนียวข้าวเจ้านะครับนาปีนาปังนะครับ มีจำนวนสายพันธุ์มากที่สุดในประเทศไทยนะครับผมนอกจากนั้นยังมีปุ๋ยเคมีปุ๋ยอินทรีย์นะครับปุ๋ยน้ำแล้วก็ฮอร์โมนนะครับสารกำจัดวัชพืชนะครับแล้วก็สารกำจัดโรคข้าวชนิดต่างๆด้วยนะครับผมเอาจังได ฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับผมศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สอง แปด หก แปด สี่ครับศูนย์ เก้า สอง ห้า หนึ่ง หก สี่ สอง ห้า สองนะครับ แล้วก็ศูนย์ หก ห้าครับศูนย์ สี่ เก้า ห้า เก้า เก้า เก้านะครับเอาจังได ฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับผม เอาครับผมสำหรับวันนี้ครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรพร้อมทีมงาน ขอลาผ้าจากพี่น้องปองไปไปเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้ครับขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับพี่น้องครับนี่ปุ้ยเป็นตัวสอนให้ครับ AGT สามศูนย์สาม ครับผม